อ๋อกินไหมอ๋อหนูป้อนแม่เลยหนูป้อนแม่เลย ป้อนแม่เลย
ผิดไหม
อร่อยไหมจ้ะ
เอ้าไม่ไม่เข้าปากเลย
อืม
ผิดไหม
ไม่เปลี่ยนข้าว
อืม เอาใส่เป็นก้อนเลยลูกเอาใส่เป็นก้อนหนึ่งเลยเอาใส่เยอะๆเอาใส่เอาใส่แม่
อืม
เอาให้แม่ก้อนหนึ่งเลย ให้หนูป้อนนะ อ่ะป้อนแม่หน่อย ป้อนแม่หน่อยนะ ว้า เอาอีกครึ่งหนึ่งให้
เผ็ดไหม
ผิดค่ะ
ตอบไปแล้ว
เผ็ดค่ะ เอาอีกเหรอคะ
ให้แม่ใหม่ให้แม่ใหม่แล้วก็ถามแม่แม่ว่าเผ็ดไหมแม่จะตอบว่ายังไง โอ้ย ดูดูดูหน้าตา โอ้ย สายตา เพื่อนอะยอก เฮ้ย
นะจ๊ะ
โอเคไหม
คนนี้กับพ่อคนนี้ ยันกันได้ลื่น โอ้เก่งมากแปลน้ำมาให้แม่กินไป แปลน้ำมาให้แม่นะ น้ำอยู่ไหนน้ำแม่ อ๋อน้ำแม่เอาหยิบมาหยิบมาเลย
อืมหกหก
หยิบมา
แล้วนี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของยาย ของแม่อันนั้นของแม่สีเขียว
หกแม่
ไม่ไม่ไม่หกค่ะหนูทำได้
อะไรนะ
หนักนะ
ของไป
อ่ะหนูทำได้เอาได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหม
ของ
ได้ไหมอะไรอะไรนะลูก
จานของไป
อ๋อของถอยไป
นูนู
โอ้ no no no
นะ
no นะ no นะอ่ะ อ่ะเอานี้ไปให้แม่อ่ะ หยิบ
กินไหม
จ้าหยิบไปดีๆนะ หยิบไปดีๆอ่ะ
กินนะ
ให้แม่นะ
กินนะ
เอาให้แม่นะ
กินนะพลอย
อืมอืมไหนลูกไหนลูกอ๋อ
กินนะกินนะ
อ๋อเอาทิ้งนะ
เนี่ยเนี่ยกินเนี่ย
อ๋อทิ้งพลอยเขาบอกให้ไปทิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปทิ้งขยะเนี่ยโอ้ยน้องเพชรบอกให้ไปทิ้งขยะนี่ไปเลยค่ะไปค่ะ
จ้า
จ้า ไปทิ้งขยะเลยลูกไปทิ้งขยะนะ ทิ้งขยะเลยนะคะ อืมทิ้งขยะเลยค่ะ เนี่ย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 เขาบอกให้ทิ้งขยะเนี่ยน้องเพชรบอก อือเก่งมาก อือเก่งมากตบมือให้หน่อยน้องเพชรตบมือให้พี่หน่อยตบมือให้พี่หน่อยลูก โอ้ยย่องใส่กันเป็นโมเก่งมากเขาว่าเก่งมาก อืมเก่งมากน้องเพชรก็เก่งมากลูก
ค่ะพูด
อืม อ๋อพลอยเพชรทำอะไรอยู่ลูก
ที่
เก่งมากลูกเก่งมากใช่หนูต้องบอกอย่างนี้แหละ เนี่ย
หน้า
จ้าเก่งมากหนูต้องบอกว่าเวลาขี้เวลาเยี่ยวอย่างเงี้ยหนูก็ต้องบอกยาย แต่ตอนเนี้ยเริ่มบอกแล้วว่าหิวนมคนบอกแล้ว นมบีคนว่า ไปหิวนม
หกนะ
หก
หกนะ หกนะ
อย่าจีตามจีนะ
อืมฮะ
ตามโดนนะ
เอออย่าโดนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะอย่าโดนนะมันจะเปื้อนนะเขาบอกนะ แม่
ขับนี้
อ่า
จับเพื่อนปากนี่
จับนี่นะแม่นะระวังนะแม่
ได้ค่ะ
นี่
อืมเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ขับ
อ่า อ่ะตอบตอบยายหน่อยได้ไหม
กินไหม
อืมตอบยายหน่อยได้ไหมนี่อะไรลูก
กินไหม
เอาแม่ถามหน่อย
กินไหม
กินค่ะกิน
กินน้องควาย
กินค่ะ
อืม
กินไหม
อันอันนี้ อันนี้แม่ถามก่อนอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร เนี่ยเนี่ย อันนี้อะไร
ตำ
ดูนี่นี่นี่
ก็แล้วนี่
อืม
อืมคือ
จ้าแล้วค่อยดูอ่ะอ่ะตอบภาษานี้ให้ก่อน แม่ถาม
อันนี้อะไรคะ
ไข่
อันนี้อะไรคะ
พิซซ่า
<laughs> จริงๆนะครับพี่น้องเนี่ยเออเออได้หลายภาพแล้วเอาเดินมาอืมไก่แล้วเอาเอาใส่นี่เลยแม่เอาใส่นี่เลย
ไก่
อ่า ฮะ ไข่ไก่ X อืมเก่งมาก
มันแค่พิซซ่า
<laughs> เอาพิซซ่า
ให้พิซซ่า
เอาพิซซ่า อืม หืม พิซซ่า เออหนูหนูหิวไหม หนูหิว
หิวข้าว
หิวข้าว
เอาพิซซ่า
หนูหิวพิซซ่า